ครับ กับสวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้นะครับ แอดจะมาลงแนวทางนะครับ <coughs> ลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง FC ของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับ ครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ พี่น้อง FC 17 นาฬิกานะครับ แอดจะลงแนวทาง ครับ มื้อนี้บรรยากาศก็มีแสงแดดจักหน่อยเนาะครับเนาะ อบอุ่นจักหน่อยนะครับ พี่น้อง FC ก็คือลาวพัฒนาของท่านอาจารย์นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ <coughs> ครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับ ท่านอาจารย์เพิ่นแสดงความเสียใจอยู่เนาะครับเนาะ ขอโทษพี่น้อง FC เฮาสู่ผู้ทุกคนนะครับ เพราะว่าลาวพัฒนานะครับ ของท่านอาจารย์นะครับ หลุดนะครับ พี่น้อง FC ครับ <coughs> ครับ ขณะนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ 17 นะครับเนาะ แต่ว่าท่านอาจารย์นะครับ เพิ่นจะให้แอดปล่อยนะครับ ช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพื่อป้องกันนะครับ ตัวเลขหลุดนะครับ คือจั่งมันงวดที่แล้ว สองสามงวดซ้อนแล้วเนาะครับเนาะ ที่หลุดมาก็ อาจารย์ก็แก้ไขปัญหาก็คือว่าลงช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าดังนะครับ มักจะบ่มานะครับ พี่น้อง FC ตัวเลขจะหลุดไปทุกโตทุกคู่เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา เอาสายวิ่งสายรูดนะครับ พี่น้อง FC ตัวเดียวนะครับ รอบนี้นะครับเนาะ ครับ ของท่านอาจารย์นะครับ มาตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งเนาะครับเนาะ เอาคุยกันไปจักหน่อยนะครับ พี่น้อง FC ครับ เพราะว่าแอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์นะครับ ครับ สูตรที่แรกนะครับ สูตรเลข 12 ตัวนะครับ ครับ ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า ครับ จับมือกันกับเซียนนาดีนะครับ จะเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาให้ได้นะครับ <coughs> ครับ ส่วนตัวเลขมีที่มานะครับ จะมาชนกันบ่นะครับ พี่น้อง FC ครับ ครับ รู้สึกว่านะครับ จะมาชนอยู่นะครับ พี่น้อง FC อยู่ในชุด 12 คู่นะครับ ครับ อาจารย์ก็จะฟันเม็ดเดียวตัวเดียวคือกันนะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะ ครับ เพิ่นจะฟันเฉพาะในกลุ่ม VIP นะครับ ให้แอดลงเฉพาะ จะวงกลมให้แต่ตัวเลขเฉพาะในกลุ่ม VIP นะครับ แจ้งให้พี่น้องเฮาทราบอีกเทื่อหนึ่งครับ ส่วนตัวเลขก็ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ แต่ว่าลงทางช่องนะครับ อาจารย์บ่อนุญาตให้แอดวงกลมนะครับ พี่น้อง FC ครับ ก็ต้องทำตามที่เพิ่นบอกมา เอาแนวทางรอบนี้นะครับ เนาะ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเสีย ครับ อาจารย์วงกลมให้สามคู่นะครับ แต่ว่ามีตัวเก่งอยู่คู่เดียวเนาะครับเนาะ อยู่ในชุดตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่น้องเสีย เอา ถือว่าบ่ยากดอกพี่น้อง เพราะว่าเลขของอาจารย์นะครับ มีอยู่ทั้งเบิดนะครับ มีอยู่ห้าคู่นะครับ ครับ มีอยู่ทั้งหมดห้าคู่นะครับ เลขวินของเพิ่นก็สี่ตัวนะครับพี่น้องเสีย สี่ตัวนะครับ ครับ ท่านอาจารย์เพิ่นก็เป็นห่วง FC ทั่วโลกอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าที่จริงน่ะเพิ่นบ่อยากให้ลงซ้ำเนาะครับ แอดก็ขอร้องเพิ่นนะครับว่า ให้เผยแพร่เลยอาจารย์นะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมันเป็นตัวเลขสายบุญ เฮาก็ต้องปล่อยให้พี่น้อง FC เฮาเลยนะครับ เข้าจะหลุดนั่นพี่น้อง FC คงจะเข้าใจดีนะครับเนาะ เพราะว่าตัวเลขนะครับ มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้คือกันนะครับ คือจั่งสามงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง FC สามงวดที่ผ่านมานะครับ บ่เข้านะครับ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าผลงานรอบที่แล้วบ่เข้าเลยนะครับ เลขวิ่งของเพิ่นครับ เพราะว่าหลุดเบิดทุกตัวนะครับ อาจารย์บอกว่าเนาะครับเนาะ ถ้ามันดังแฮงนะครับ จะบ่ติดมาจักตัวนะครับ เพราะว่ารัฐบาลลาวนะครับ เพิ่นจะออกเปลี่ยนแปลงแบบพิสดารนะครับพี่น้อง FC เอาแนวทางรอบนี้ก็เอามาเบิ่งมาชมครับพี่น้อง FC ครับ วันศุกร์นะครับเนาะ ครับ แอดก็อยู่ในร้านกาแฟนะครับพี่น้อง FC เอารถมาล้างนะครับ วันศุกร์ที่ 17 นะครับ ก็คือรัฐบาลไทยออกมื้อนี้นะครับพี่น้อง ลาวพัฒนาก็ออกตอนเย็นเนาะครับเนาะ เดือนมกราคม 2568 นะครับ ตำลาวนะครับ ครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ หนึ่งตัวเดียวนะครับ ฟันหนึ่งรูดหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาตัวเน้นตัวเจาะนะครับ อาจารย์ให้สามคู่นะครับ แต่ว่าหรือว่าสิมาเด่นตัวรอง หรือว่าอาจารย์จะเอาซ่อนแอบไว้หรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เอารอติดตามกันอีกครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแปลงจั่งใดเนาะครับเนาะ แอดจะ แจ้งแต่ได้ทันแต่พี่น้องอยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับเนาะ แนวทาง เพราะว่าถ้าเลย 17 18 นาฬิกาไปแล้วมันลงไปพี่น้องเฮาก็คอมเมนต์มาว่านะครับ ครับ 17 18 19 ครับพี่น้อง FC 17 18 19 ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้อง FC 17 18 19 นะครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับ สั่งให้แอดวงกลมก็คือ 17 18 19 นะครับ เอาส่วนตัวรองนะครับ มีอยู่ 13 กับ 15 นะครับ 13 กับ 15 นะครับพี่น้อง เลขวินนะครับ 7891 นะครับ 7891 นะครับ เลขวิน เอาแสงแดดส่องจักหน่อยพี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจออยู่ข้างนอกก่อน ครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอนะครับเนาะ ครับ ฟันหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ ตำลาวนะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ เน้นที่ 17 18 19 นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ 13 กับ 15 หรือว่าสิเป็นตัวซ่อนแอบของอาจารย์ก็บ่รู้นะครับเนาะ เอารอติดตามนะครับ โค้งสุดท้ายในกลุ่มเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ เลขวินนะครับ 7891 นะครับเนาะ 7891 เอาจะแก้มือให้พี่น้อง FC เฮาได้บ่เนาะครับเนาะ ของตัวเลขของท่านอาจารย์เนาะครับ ครับ หวังว่าคงจะแตกคงจะปังนะครับ ภาวนาให้คือกันเนาะนะครับพี่น้อง FC แอดก็ภาวนาขอให้เข้า ขอให้แตก ขอให้ FC ทั่วโลกได้โชคได้หมานไปนำกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็แอดก็บ่มีหยังนะครับ พี่น้อง FC อยากให้พี่ให้น้องเฮาโชคเฮาหมานไปนำกันนะครับ ครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับ ส่งตัวเลขแนวทางดีๆ ดังๆ เด็ดๆ มาให้พี่น้อง FC เฮานะครับ เอาเว้าติดขัดจักหน่อยนะครับ พี่น้อง FC เพราะว่ามันหนาวนะครับเนาะ อยู่ข้างนอกนี่หนาว อากาศเย็นแฮงนะครับเนาะ อ่ะ พี่น้อง FC ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับ โชคหมานเฮงปังไปนำกันกับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์ครับ สวัสดีครับ